สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับปากกา Parker หนึ่งแปดแปดแปด นะครับ เป็นแบรนด์เก่าแก่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Jotter นี่ Jotter Paris รู้ไงว่า Paris นี่หอไอเฟลไง นี่หอไอเฟลอยู่นี่ Jotter Special Edition Paris นี่ทำโลโก้ก็สวยเห็นไหมนี่ลักษณะเป็นตัวนี้ไหมนี่นี่มีหอไอเฟลลักษณะเป็นปารีสแล้วที่สำคัญ Made in French อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซูมให้นะ Made in France เดี๋ยวมันไปจับด้านหลังขออนุญาตขยับนี่นี่ Made in France อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ France อยู่ตรงนี้นี่สวยงามมากเลยนะ โอ้โห เป็นปากกาที่คลาสสิกมาก แล้วก็ Jotter นี้เป็นรุ่นที่เก่าแก่ของ Parker นะครับ เป็นรุ่นที่โอ้โหเก่ามากลองดูในพิพิธภัณฑ์ได้หลายๆพิพิธภัณฑ์จะมี Parker ที่ใช้อยู่นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกลื่นนี่นี่กดลื่นคล่องตัว mechanic ดี สวยงามตามฉบับ Parker นะครับ แล้วก็มีนี้มีของขวัญด้วยนี่มีเขียนของขวัญหอด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับนะครับ สวัสดีครับ